สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ อี อี ซี หรือ EEC Engineering Network กันครับ ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร มีการทำงานในรูปแบบไหน และตัวอาคาร EEC Academy ออกแบบมาเพื่ออะไรกัน ไปรับชมกันครับ บริษัท EEC Engineering Network จำกัด ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า และครบรอบ สี่สิบ ปีแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อี อี ซี ถูกก่อตั้งด้วยปณิธานในการทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อม พลังงาน และความปลอดภัย กระทั่งปัจจุบัน อี อี ซี ประกอบไปด้วยวิศวกรเครื่องกล ไฟฟ้า สิ่งแวดล้อม และระบบป้องกันอัคคีภัยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ที่ได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมา เราได้สรรสร้างงานออกแบบทั้งในวงการอาคาร อุตสาหกรรมโรงงาน ศูนย์คอมพิวเตอร์ โรงไฟฟ้า การวางสาธารณูปโภค และผังเมืองที่ทันสมัย ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อันเป็นที่น่าภาคภูมิใจ อี อี ซี ได้มีส่วนร่วมเป็นกรรมการในวงการวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ทั้งในสภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย สมาคมที่ปรึกษาเครื่องกลและไฟฟ้าไทย สมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทย สมาคมวิศวกรรมปรับอากาศประเทศไทย สมาคมแอชเล่ประเทศไทย และสถาบันอาคารเขียวไทย เรื่องต่อไปที่ผมจะพาทุกท่านไปชมกันก็คือ การออกแบบอาคาร EEC Academy แห่งนี้ ซึ่งอาคาร EEC Academy สร้างในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี โดยถูกออกแบบให้ใช้ประโยชน์จากภายในสู่ภายนอก เน้นความต่อเนื่องของพื้นที่ภายใน ประสานกับแสงธรรมชาติ มุมมองสีเขียว และมีมาตรฐานคุณภาพอากาศภายในอาคารสูง ที่ทำให้เกิดสภาพแวดล้อมแบบประสิทธิผล หลังคาสำหรับอาคาร EEC Academy มีรูปแบบเอียงเพื่อรับและกระจายแสงธรรมชาติ เมื่อมองจากภายในอาคาร มีค่าการนำแสงสว่างธรรมชาติประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ซึ่งเหมาะกับการจัดสำนักงานในลักษณะ Workstation ด้านหน้าอาคาร มีบ่อน้ำที่เปรียบเสมือนรั้วที่เป็นธรรมชาติ สะสมความเย็นตอนกลางคืน เพื่อปล่อยความเย็นในตอนกลางวัน มีสภาพแวดล้อมรอบอาคารที่เปิดให้มีการไหลเวียนของลม และการถ่ายเทอากาศ มีสวนเพื่อให้มีพื้นที่รับน้ำและพื้นที่สีเขียว รวมทั้งทำให้เกิดความสบาย ร่มรื่น โดยใช้น้ำที่ผ่านการบำบัด กลับมาใช้รดน้ำด้วยระบบน้ำหยด การปรับปรุงสภาพภูมิอากาศ Microclimate Improvement บริเวณอาคาร EEC Academy มีการปรับปรุงสภาพภูมิอากาศรอบบริเวณ โดยปล่องถ่ายเทอากาศตามธรรมชาติ ที่ทำให้อากาศไหลเวียนขึ้นด้านบน และเป็นปล่องนำแสงธรรมชาติเข้าสู่อาคาร นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำที่เก็บความเย็นตอนกลางคืน มาทำความเย็นในตอนกลางวัน ส่วนพื้นที่หน้าลานอาคารชั้นสอง อาศัยส่วนบนบังแดด และติดตั้งพัดลมชนิด High Flow Low Velocity หรือ เอช เอฟ แอล วี Fan เพื่อช่วยให้เกิดความสบาย สภาพแวดล้อมกำกับพฤติกรรมและสุขภาวะ Environmentally Control Behavior and Wellness หลังจากที่พวกเราย้ายเข้ามาที่นี่ เราพบว่าสภาวะแวดล้อมภายในอาคารที่ดี เช่น สภาพพื้นที่ทำงานแบบเปิดโล่ง สภาพพื้นที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา รวมถึงนอกเวลาทำงานปกติ การมีแสงธรรมชาติอย่างทั่วถึง อุณหภูมิและความชื้นเหมาะสม อากาศที่บริสุทธิ์ รวมถึงห้องออกกำลังกายนั้น จะทำให้พนักงานมีสุขภาวะที่ดีขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก แสงธรรมชาติ Natural Light อาคาร EEC Academy ถูกออกแบบให้ได้รับแสงธรรมชาติ มีรูปแบบหลังคาเอียงเพื่อกระจายแสง รวมทั้งมีปล่องนำแสงธรรมชาติ ที่ผ่านการกรองความร้อนไปยังชั้นต่างๆของอาคาร มีการติดตั้งชั้นนำแสงเพิ่มเติมบริเวณหน้าต่าง ความต่อเนื่องภายในและประสิทธิผล Space Connectivity and Productivity ความต่อเนื่องของพื้นที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีของพนักงาน หลีกเลี่ยงการรบกวนจากการใช้คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ส่วนตัว ส่งผลต่อประสิทธิผลที่เพิ่มขึ้น บันไดมีความกว้างและความชันต่ำ ส่งเสริมการเดินขึ้นลงระหว่างชั้นเพื่อสร้างผลดีด้านสุขภาพ ระบบฉนวนเปลือกอาคาร Insulate Facade System ทั้งอาคารใช้ระบบเปลือกอาคารระบบ rain screen ที่ประกอบด้วยฉนวนป้องกันความร้อนและความชื้น โดยใช้ฉนวนกันไฟฟีโนลิกเพื่อป้องกันความร้อน และอลูมิเนียมฟอยล์เพื่อป้องกันความชื้น มีช่องระบายอากาศ และเปลือกชั้นนอกเพื่อป้องกันภูมิอากาศของเอควิโทนทำให้อาคารสามารถลดภาระการทำความเย็น แต่ยังคงรักษาความเย็นเอาไว้ได้ จบกันไปแล้วนะครับ กับการที่ผมได้พาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ EEC Engineering Network ของเรา หวังว่าทุกท่านจะได้รู้จักพวกเราเพิ่มขึ้นไม่มากก็น้อย วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ